แนทเคยได้ยินคำหนึ่งนะคะที่บอกว่า Startup is a marriage สู้ไปด้วยกันนะคะ มีปัญหาก็แก้ไขไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ไม่ย่อท้อเชื่อถือในกันและกัน แล้วเราก็จะฝ่าฟันมันไปได้ เรื่องของไอเดียด้วยนะ Product Market Fit Product ของเราเนี่ยแม้ว่าเป็น Product ที่ดี ส่วนที่สำคัญเนี่ยคือการที่เราจะ scale มันไปได้ไหมนาชาเลิศหัตถศิลป์ค่ะ เป็น CEO ของบริษัท cWallet ค่ะ cWallet นะคะเราเป็นระบบบัญชี carbon footprint สำหรับองค์กรนะคะ ช่วยให้องค์กรเนี่ยสามารถที่จะประเมิน carbon footprint ได้ง่ายนะคะแล้วก็ decarbonize ตัวธุรกิจของตัวเองได้นะคะ ผ่านทางออนไลน์แพลตฟอร์มของเรา ตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นเวทีที่ค่อนข้าง competitive สูง feedback ต่างๆ พวกนั้นเนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะนำข้อบกพร่องต่างๆ มาพัฒนาเพื่อแก้ไขเป็นเกียรติมากๆที่ได้ชนะเวทีนี้ โดยเฉพาะเป็นเวทีที่มี Sasin แล้วก็มี SCGC นะคะที่เป็นสปอนเซอร์ให้ แล้วก็ความสำเร็จครั้งนี้มันเป็นเหมือนสิ่งที่มาพิสูจน์ได้แล้วว่าธุรกิจเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่ฝันแหละ
ยินดีกับน้อง cWallet ด้วยนะครับ อยากเห็นน้องๆในปีหน้ากลับมาในฐานะ alumni ของ SCG Bangkok Business Challenge at Sasin
ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะ SCG Bangkok Business Challenge ปี 2023 ด้วยนะครับ ขอให้ได้นำธุรกิจนี้ไปสู่เป้าหมายที่ตัวเองต้องการ
ก็ขอแสดงความยินดีกับพวกคุณทุกคนนะครับ เราทุกคนเป็นผู้ชนะนะครับ เราทุกคนได้เรียนรู้อะไรบางอย่างกลับไป แล้วก็ได้มิตรภาพในหมู่สตาร์ทอัพด้วยกัน ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
So I'd like to congratulate the winner of the Thailand competition. I know you've worked very, very hard to get here, and this is just the start. So to get your venture really launched and growing, to nurture that seed of success will take even more work and even more effort, but it will be worth it in the end.
SCGC เนี่ยเป็น partner กับเรามาหลายปีมากนะครับ ช่วยขับเคลื่อน Innovation สามารถที่จะ induce ผ่านมหาวิทยาลัยสังคม และนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เป็น Innovation ออกมาอย่างต่อเนื่อง
SCGC เราก็รู้สึกยินดีมากที่เราได้มาสนับสนุนโครงการ SCG Bangkok Business Challenge และ Sasin เนี่ยนะครับ เป็นเวลานานกว่า 8 ปี เพื่อให้เราสามารถนำสตาร์ทอัพไทยนะครับไปสู่สเกลที่มัน Impact นะครับ Think big small step to start นะครับ